โอเค ก็ร้านแรกที่เป็นร้านกาแฟนะครับสำหรับที่พี่เลือกมาใน เที่ยวนี้ก็จะเป็นร้านชื่อร้าน Food for Net นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบ ไก่เนาะสังเกตง่ายๆนะครับ อนุสาวรีย์ท้าวเทพเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ ตรงมาเรื่อยๆ คนภูเก็ตจะรู้ดีว่ามาทางน้ำตกบางแปร ใช่ปะวะ เออ ใช่สิไป ร้านนี้เขาก็มีอาหารด้วยนะครับ ใครยังไม่ทานข้าวก็แวะมากินที่นี่ได้เนาะ โอเคทุกคนร้านกาแฟร้านที่2นะครับ จะบอกว่าร้านเนี้ยมันเป็นความทรงจำตอนเด็กเว้ย เพราะว่ามันเป็นสโมสรที่อยู่ ในที่จอดเรือใช่ปะในโบ๊ทลากูนอะ เราเมื่อก่อนนะพ่อพี่ก็ทำงานอยู่ในนี้ทุกคนนะครับพ่อพี่เป็นกัปตันเรือยอชต์อยู่ในนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือน feeling แบบ สโมสรนะแกเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะฉันรู้หมดเลยว่าห้องน้ำเลี้ยวขวาลงไปข้างล่างมีห้องซาวน่า นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เขาก็ปรับไปเยอะมากไม่เหมือนตอนเด็กนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคาเฟ่แบบริมทะเลน่ารักน่ารักนะครับ บรรยากาศออกแนวแบบ เป็น ชนเผ่าในหมู่เกาะนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่สั่งกาแฟก่อนนะครับ สวัสดีครับ น้องก็จะสามารถแบบนั่งจิบกาแฟแล้วก็นั่งดูเรือเข้านะครับ เนี่ยเรือมันจะเข้ามาทางนี้เว้ย นะครับ เวลาออกไปเที่ยวเกาะต่างๆ แล้วมันก็จะเข้ามาจอดในนี้นะครับ เออ โอเคนึกถึงตอนเด็กๆสำหรับใครที่อยากมาร้านนี้นะครับโคโค่เมื่อกี้ที่ไปถ่ายให้ดูเนอะก็ บอกว่ามาในโบ๊ทลากูนนะ มันจะเป็นที่จอดเรือยอชต์นะครับ มาง่ายจากสนามบินจริง ๆ ประมาณไม่เกิน 35 นาทีถึงนะ จากตัวเมืองมาก็ประมาณ 20 นาทีนะครับ มาเนี่ยเส้นเทพกระษัตรีนะครับ
หน้ามึงเนี่ย
ทุกคนไม่รู้ร้านอะไรเว้ยร้านนี้เราไม่เปิด Google ไม่ถามใครเลย เราเห็นแล้วเราแวะเลยนะครับ ทุกคนดูแค่ทางเข้าเด็ก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะลูก ไม่รู้เราจะไปจบที่ภูเขาหุบไหนนะครับ
มาอยู่ข้างนอก
มันอยู่ข้างนอก แต่ว่าทางมันมาเรื่อยๆ
ข้างนอกกับรถ
เดี๋ยวเรากลับรถแล้วลงไปเนาะโอเค นี่นะทุกคน ร้านที่3เนาะชื่อร้าน Coffee Dripping นะครับ นี่ทุกคนน่ารักมาก ร้านเขาจะเหมือนโชว์รูมเก๋ๆนะครับ ใช่ปะ อันนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ อ๋อ ชื่อร้าน Shuffle Cafe นะครับ
อารมณ์แบบมีซาใต้ทะเลวะ
ก็จะเป็นเกลียวคลื่นอย่างนี้นะครับ อยู่ทางไปเอามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ Shuffle Cafe ร้านนี้พี่เจอโดยบังเอิญนะ เดี๋ยวมี cold brew ไหมครับ มีอเมริกาโน่ไหมครับ เอาอเมริกาโน่เย็น2แก้วไม่ใส่น้ำตาล ดีไซน์เสร็จ interior ต้องมานะ เหล็กฉีกปะน่าจะเป็นเหล็กฉีกนะครับ ไม่ฉีก เป็นเหล็กสนิม นะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็น Shuffle คล้ายๆแอปอันหนึงใน แอปพลิเคชันอันหนึงนะครับ นี่นะมุมนี้ก็จะมีโชว์ไวน์อยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ชอบนะร้าน Shuffle นะครับ ที่เราเจอโดยบังเอิญ คือสังเกตนะว่า interior ของร้านอ่ะ มันก็จะแบบว่าเป็นแนวแบบ Industrial Loft แล้วก็มีการเอาแบบทำให้แลดูเก่าเว้ย แต่เนี้ยไม่เลอะนะ ไม่ใช่สนิมนะ เนี่ย แล้วก็ดีไซน์เขาก็เป็นแบบ เป็นเกลียวคลื่น เป็นความวน อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะครับ ร้านนี้ทำเลดีแล้วก็ ที่จอดรถก็จะเยอะด้วยนะครับทุกคน มานะมานะ ปักหมุดเลยก็ได้ว่าเป็นมาทางไอ้มอภูเก็ตหรือสงขลานครินทร์ภูเก็ตมาทางนี้เนาะ จะอยู่ใกล้กับโซนโลตัสขึ้นป่าตองอะไรเงี้ยใกล้ๆกันนะครับ โอเค มันคืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเหมือน lime lemon นะครับ ลองส่องตรงมะนาวดิหยิบมะนาวขึ้นมา วันนี้กาแฟเราแบบ กี่แก้วแล้ว5แก้วแล้วอะ4-5แก้วละเราต้องพักก่อนเนาะ ต้อง take a break ด้วยน้ำมะนาวน้ำผึ้ง สำหรับร้านต่อไปนะครับ ไม่ใช่ร้านกาแฟนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นร้านขายโอเอ๋วนะครับ ซึ่งเป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ตเนาะทำมาจากเมล็ดโอเอ๋วแล้วก็กินกับถั่วแดง ซึ่งร้านที่ไปจะพาทุกคนมาเนี่ย มันไม่ใช่ร้านที่แบบ mass คนส่วนใหญ่รู้จักไม่ใช่ คือมันจะเป็นร้านที่แบบคนต้อง local จริง ๆ ถึงจะรู้จักนะ เป็นร้านที่ไว้กินตั้งแต่พี่ไปยังเด็กมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ร้านนี้ก็ยังอยู่ นะครับ สำหรับพิกัดก็คือว่า ตรงนี้นะครับ อ้าว <laughs> ทุกคนหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ เอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่นะครับ
อันนี้บ่ายบ่ายเองนะไม่หมดเร็ว
แค่บ่ายประมาณบ่าย 3 นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบมาเพราะว่าจะเป็นร้านที่ขายดีมากแล้วพี่เขาจะทำวันต่อวันนะครับ
ต้องรีบมาแล้วแหละ
สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถนน ถลางนะครับตรงที่มันจะเป็นสี่แยกโรงเรียนพุทธแล้วก็ ย้อนกลับเข้ามานะครับ นี่ตรอกสุนอุทิศนะครับ มาตรงนี้เปิดหมุดมาเลยนะครับ
เฮ้ย โตไม่มีว่ะ
โอเคครับอันนี้เป็นร้านที่อยู่ข้างร้านขนมจีนนะครับ บรรยากาศก็จะร่มรื่นเนาะเขาก็จะมี glass house ส่วน indoor ให้นั่งแล้วก็จะมี outdoor นะครับ เราก็ตรงนี้สามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปเล่นได้เนาะข้างบนเนาะ เดี๋ยวเดินไปให้ดูนะ แต่เราคงไม่ขึ้นนะครับทุกคน ก็ได้นะได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูสิ ดูซิข้างบนมีอะไร ได้อยู่นะได้อยู่แปลว่าได้ ได้อยู่ก็คือได้ นี่นะครับ พอแล้วนะ ก็น่ารักนะครับ ประมาณนี้เลย
สั่งเอาไว้เหรอ สั่งเอาไว้เหรอ อันนี้สวยอ่ะ เหมือนของปลอมเลยอ่ะ
ของจริง ต้นใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยด้วย น่าจะเป็นเฟิร์นเนาะเฟิร์นหรือปาล์มนี่แหละน่าจะอยู่ในตระกูลนั้นของจริงนะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้นะครับชื่อร้านอะไรนะครับพี่
โกมุโนกิค่ะ
โกมุโนกินะครับก็คือนี้เปิดมานานยังครับพี่
ประมาณ2 เดือนค่ะ
เปิดได้2 เดือนเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน
ใช่ค่ะแล้วก็วันพุธอีก1 วันค่ะ
ครับตรงนี้ใกล้สถานที่อะไรครับ
หลักๆเลยจะเป็นโฮมโปรฉลองค่ะ
โอเคครับใครจะมาให้ปักหมุดใกล้ๆโฮมโปรฉลองนะครับ ก็จะเป็นสวนยางเนาะทุกคนเนาะซึ่ง ยางพาราเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะ ของภูเก็ตนะครับแล้วก็ จริงๆภูมิทัศน์ก็จะมีแบบนี้เยอะมากนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ที่แปลกแล้วก็
แล้วกาแฟต้องรอไหม
ชิคนะครับ
ต้องรออาหารไหม
เราได้ออเดอร์กาแฟพี่เขาไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ
มันจะหักไหมอะ
ต้องมานะคือ แวะ จะไปวัดฉลองจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับกะตะอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านทางนี้มาได้เลยนะครับ บรรยากาศสบายๆเนาะ ชื่อร้านโกโมโนกินะครับ อันนี้นะครับก็ อยู่หาดกะตะนะครับ ก็บอกว่าหาดกะตะเนี่ยเป็นหาดที่คลื่นจะค่อนข้างสูงแล้วก็ ใครมาภูเก็ตเนี้ยชอบความเงียบหน่อยก็มาที่นี่เนาะ จะเห็นว่า แบบวันเก่าๆไม่ค่อยเหลือแล้วเนาะ ที่จะเป็นแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมาปูเสื่อกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นบรรยากาศไหม บรรยากาศดีนะแล้วก็น้ำทะเลสีสวยด้วยนะครับ เป็นสีฟ้าเลย